ธรรมภาษิต ตอนที่ห้า รูปธรรมทั้งหลาย ไม่มีความหมายในตัว การที่ไปยินดียินร้าย ในกายเรา และกายผู้อื่น ว่าสวยว่าขี้เหร่นั้น เป็นความไร้ปัญญา จะแสวงหาความสุขไปทำไม ในเมื่อมันไม่เที่ยง จงเจริญขันติโสรจะให้มาก จงอดใจไม่ขัดเคืองกับสิ่งรอบตัว จะช่วยบรรเทาอาการ โรคประสาทไปได้ จิตนี้มันช่างเป็นห่วงกายที่ไม่ใช่ของเรามากมายเสียเหลือเกิน สิ่งที่มาทำให้ขัดเคืองนั้น เป็นเครื่องทดสอบจิตอย่างดี ซึ่งถ้าจิตเราดีจริงๆแล้ว คงไม่เป็นทุกข์เป็นร้อนไป เพราะความโกรธความขัดเคืองเลย สมบัติในโลกนี้เราจะไม่เอาสักอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติ รูปสมบัติ คุณสมบัติ เกียรติ อำนาจ ปัญญา เราจะละทิ้งไปให้หมด อย่าให้มีอาลัยอาวรณ์เลย ตัวเราไม่มี แล้วของเรา จะมีมาแต่ไหน ความดีของเราไม่มี ความชั่วของเราไม่มี ความถูกของเราไม่มี ความผิดของเราไม่มี ไม่มีใต้ ไม่มีเหนือ ไม่มีออก ไม่มีตก ไม่มีกลาง ไม่มีอีสาน ไม่มีในประเทศ ไม่มีต่างประเทศ ไม่มีที่นี่ ไม่มีที่อื่น การเห็นเป็นตัวตนบุคคล เราเขา การเห็นเป็นคนสัตว์หญิงชายคือ สมุทัย สาเหตุ ให้เกิดทุกข์ เดิมที่เวลาเกิด เราไม่ได้มีอะไรติดตัวมาเลย และต่อไปเวลาตาย ก็จะไม่มีเช่นเดียวกัน สมบัติทั้งหลายทั้งปวงนั้นคือ สิ่งที่ผ่านมาเพื่อจะผ่านไปทั้งสิ้น แล้วจะมาคอยหวง อะไรไว้เล่า อดีตคือสิ่งที่เราจะต้องลืม อนาคตคือสิ่งที่เราไม่อยากรู้ ปัจจุบันคือภาพมายาที่ไร้สาระ ไม่ว่าจะรู้สึกไปถึงตรงไหน ก็ไม่ใช่ของเราไปถึงตรงนั้น ชีวิตนี้เหมือนกับการแสดงละครที่ไร้สาระ มิใช่ดินของเรา แต่เราเป็นของดินต่างหาก เราจะอยู่เป็นสุขในโลกที่เป็นทุกข์เดือดร้อนอย่างแสนสาหัสนี้ได้อย่างไร แม้แต่กายนี้ ก็เป็นของสมมุติ ความผิดพลาดเป็นครู มิใช่ตราบาป เราไม่ได้หวังว่าจะประสบความสำเร็จในชีวิต จงวางตนอย่างโคเขาขาด หรือเด็กจัณฑาลผู้นุ่งห่มผ้าเก่า จงละพยศลดมานะ สละความถือดี เสียให้หมด พร้อมทั้งประพฤติตัวให้อ่อนน้อมถ่อมตนอดทนต่ออารมณ์ผู้อื่นให้ได้ ความถือตัวอวดดีอวดเก่ง อวดความสามารถนั่นเอง เป็นสาเหตุใหญ่ที่ทำให้เกิดทุกข์ สมบัติของพระอรหันต์คือความอ่อนน้อมถ่อมตัว เราจะยอมพ่ายแพ้ เราจะยอมสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อไม่ต้องกลับมาเกิดในโลกนี้อีก จงให้อภัยก่อน แล้วจึงค่อยขอขมา ใครอยากเป็นผู้วิเศษ คนนั้นเป็นคนโง่ ถ้าภูมิใจเมื่อพูดดี จะต้องเป็นทุกข์ใจเมื่อพูดเสีย ไม่ว่าจะเป็นผีสางเปรตหรืออสุรกาย ก็คือรูปนามที่เกิดดับทั้งสิ้น ทะเลต้องมีดลื่น ทะเลต้องมีคลื่น ชีวิตต้องมีอุปสรรค การปฏิบัติธรรมต้องมีมาร ทะเลต้องมีคลื่น ชีวิตต้องมีอุปสรรค การปฏิบัติธรรมต้องมีมาร ความผิดหวังช่วยลดมานะ ความสมหวังพอกพูนมานะ ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันสิ จะไปวางแผนมันทำไม จะไปกะเกณฑ์มันทำไม จะไปเจ้ากี้เจ้าการมันทำไม นิสัยที่จะเอาอะไรต้องให้ได้อย่างใจนั้นเลิกเสียทีได้ไหม เมื่อใดที่คิดว่าตัวเองดี ก็เลวเมื่อนั้นเลย เมื่อใดที่คิดว่าคนอื่นเลว เราก็เลวเมื่อนั้นเลย ถ้าดีใจเมื่อคนรัก จะเสียใจเมื่อคนเกลียด คนมีเงินสองหมื่นล้านเขายังไม่พอ แล้วเราจะเอาสักกี่ล้านจึงจะพอ โศกนาฏกรรมเริ่มต้นด้วยรอยยิ้ม ถึงเวลาจะเสียก็ต้องเสีย ถึงเวลาจะหายก็ต้องหาย เราดีใจมากแค่ไหน จะต้องเสียใจมากแค่นั้น ขอให้เราจงพ้นไปจากความ ไปจากทั้งความดีใจและความเสียใจ จงอย่ารับทั้งสิ่งดีและสิ่งชั่วเอามาเป็นตัวเราของเรา ดีใจเพื่อเสียใจ ลิงโลดเพื่อเศร้าสร้อย ตื่นเต้นเพื่อเหงาหงอย สมหวังเพื่อผิดหวัง ยินดีเพื่อยินร้าย เฟื่องฟูเพื่อตกดิ่งโด่งดัง เพื่ออับแสง ไม่มีฝรั่ง ไม่มีไทย ไม่มีเจ๊ก ไม่มีแขก ไม่มีลาว ไม่มีเขมร เราไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ทั้งปวงได้ จะรู้กำลังใจคน ก็เมื่อผจญมารนั่นเอง สัตว์ทั้งปวงเกิดมากับความผิดหวัง ดำรงอยู่ ด้วยความผิดหวัง และจะตาย ไปเพราะความผิดหวัง จะเลิกเห็นกาย ผู้อื่นเป็นคนได้ ต้องเลิกเห็น กายตนเอง เป็นคนด้วย เรา ไม่ใช่คน กายนี้ไม่ใช่ของเรา จะถอนความคิด อย่างคนออกเสียให้หมด เพราะเราไม่ใช่คน ข้าพเจ้าขอลา ความเป็นคน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เราเห็นแจ้ง ตั้งแต่เป็นเด็กอ่อนแล้วว่ากายนี้ไม่ใช่ของเรา เราไม่รักใคร และไม่ต้องการให้ใครมารักเรา อย่าหวังอะไรจากคน คิดถึงใครก็เป็นทุกข์เพราะคนนั้น แหละ